สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ในงาน Openhouse นะคะ
ค่ะ คณะที่เราเรียนก็คือคณะวิทยาการจัดการสาขา ใช่ค่ะ สาขา
นิทา
อ่ะนิเทศศาสตร์นะคะ มีภาษาอังกฤษว่า Communication Art นะคะ หมายถึงว่าศิลปะการสื่อสารนะคะ ใครที่สนใจก็เอ่อเกี่ยวกับการสื่อสาร ศิลปะในด้านการสื่อสารก็มาเรียนนิเทศศาสตร์ได้นะคะ มีหลายสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็น
โทรทัศน์
อ่า
ภาพยนตร์
อ่าวารสาร
โฆษณา
อ่า ใครที่ชอบก็มาศึกษาได้นะคะ
อะไรที่บูธอะไร
บูธวิทยุทัศน์นะคะ เข้าชมได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โฆษณาและการสื่อสารการตลาดค่ะ สาขานี้นะคะ เรียนทั้งโฆษณาด้วยเราจะเป็นเบื้องหลังได้ด้วยนะคะแล้วก็เรียนการตลาดด้วย ถ้าจบไปเนี่ยก็จะทำงานได้สองอย่างเลยก็คือเออได้โฆษณาแล้วก็ได้การตลาดด้วยค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นเอกบริหารค่ะ เป็นเอกย่อยของคณะวิทยาการจัดการอีกทีนึงค่ะ ก็ในบริหารจะมีอีกเจ็ดอีกเจ็ดเอกย่อยอีกทีหนึ่งค่ะ ก็มี การเงินการธนาคาร มีการตลาด ธุรกิจระหว่างประเทศ แล้วก็การประกอบการธุรกิจ อ่าการจัดการธุรกิจบริการ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ แล้วก็บริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
อ่าพวกเราวารสารสนเทศครับอ่าเป็นพวกแบบ ทำหนังสือพิมพ์แล้วก็ ทำสื่อเกี่ยวกับพวกสื่อข่าวอะไรพวกเนี้ยครับผมถ้ามาสมัครมีดีนะ <laughs> น่าเรียนครับน่าเรียนลองมาสมัครดูก่อน ลองมาที่ซุ้มเราก่อน โอเคครับผม
สวัสดีครับ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับ คือ ในวิทยาลัยเราเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด สาขาย่อยนะครับ ก็จะมี การจัดการธุรกิจค้าปลีก การจัดการวิชาการขนส่ง การจัดการโลจิสติกส์ Global Supply Chain ธุรกิจพาณิชย์นาวี ธุรกิจบริเครือข่ายร้านอาหารนะครับ แล้วก็ที่เปิดใหม่ก็จะมีการจัดการขนส่งสินค้าทางอากาศครับ
ค่ะก็อย่าง คือส่วนใหญ่แล้วคณะเราจะเป็นเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ ซึ่งแล้วในปี ห้าแปดเนี่ยก็คือ เราจะมีอาเซียนเข้ามานะคะ การขนส่งเนี่ยค่ะ จะมีประโยชน์มากแล้วทำให้แบบการสาสามารถสร้างรายได้ได้อะค่ะ และอย่างสองเราสองคนนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของสาขาธุรกิจพาณิชย์นาวีค่ะ ซึ่งเราจะเป็นสาขาที่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการลงเรือนะคะ แต่เราจะทำงานบนภาคพื้นค่ะ คือเราจะทำงานเกี่ยวกับพวกสายการเดินเรือนะคะ เป็นตัวแทนติดต่อ หรือจะทำงานเป็นพวกบริษัทสายการเดินเรือ shipping freight อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำงานตามท่าเรือต่างๆ ได้ด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็เป็นวิทยาลัยสหเวชศาสตร์ค่ะ ประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ สาขานะคะ ก็คือมีการแพทย์แผนไทยประยุกต์ สาธารณสุขศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพความงาม วิทยาศาสตร์สุขภาพดูแลเด็กและผู้สูงอายุค่ะ สำหรับการเรียนการสอนที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ที่ศูนย์การศึกษาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ พวกเราเป็นปีแรกที่ได้ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์การศึกษาที่นั่นนะคะ มีขนาดใหญ่และสวยงาม แล้วก็ในอนาคตที่นั่นจะเป็นศูนย์การศึกษาทางการแพทย์ในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนที่นี่นะคะ ก็สามารถหาข้อมูลแล้วก็เชิญมาสมัครเรียนแล้วก็มาศึกษาต่อที่นี่ได้ค่ะ มาเรียนกับพวกเรานะคะ
สวัสดีครับสำหรับการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยเรารับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับก็จะปิดรับสมัครในรอบที่หนึ่งในรอบที่สองจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณช่วงเดือน ปลายเดือนมกราต่อเดือนกุมภาแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงของการรับสมัครในรอบที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนจะได้เลือกคณะและสาขาวิชาที่นักเรียนสนใจจริงๆนะครับซึ่งการรับสมัครใน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทุกที่สาขาวิชาที่ผู้เรียนสนใจมากเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย มีอยู่มากมายหลากหลายสาขาวิชานะครับคณะครุศาสตร์ก็จำกัดรับ สาขาวิชาบางสาขาวิชาเช่นการบัญชีก็ดีธุรกิจการบินก็ดีทั้งหลักสูตรปกติและหลักสูตรนานาชาติเนี่ยก็เป็นที่ให้ความสนใจรวมถึงที่กำลังจะรับสมัครต่อไปในอนาคตคือหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตซึ่งรับสมัครตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเราก็พยายามที่จะดูถึงความต้องการของสังคมรวมถึงความต้องการของผู้เรียนแล้วก็จัดหลักสูตรที่สัมพันธ์สอดคล้องกันเพราะว่าในอนาคตนั้นผู้ที่สำเร็จหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ไปจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศของเราต่อไปครับยังมีเวลาในช่วงของการรับตรงนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับขอบคุณครับ